สวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็จะขอขอบคุณ F C นะครับ วันนี้ก็จะเอาผลปีศาจให้ F C นะครับ แต่ต้องสุ่มก่อนห้ารอบ รอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ เหลือสี่รอบ อ่ะของควันบอกบอกชื่อในเกมนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ เหลือสามรอบแล้ว ผลยาง อ่า เดี๋ยวผมเอาให้นะครับ แต่ต้องพิมพ์ในคอมเมนต์บอกชื่อในเกมมา คนต่อไปเหลือสองรอบ เออผลแสง นี่ผม ลืมเติมสาระเอสองตัว อาผลแสงบอกชื่อมานะครับ ถ้าใครอยากได้ อ่าไม่มี เหลือเข้าท้ายแล้ว อ่าให้หมดไฟนะครับ พอแค่นี้ก่อนครับ บอกชื่อมาแค่นี้